พาไปดูศิลปินกันหน่อยเออสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่หนุ่มวงกะลาเขามีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะแล้วคนที่ไปดูคอนเสิร์ตรักพี่หนุ่มแหละดูออกเพราะว่าของขวัญที่หิ้วเข้าไปให้ ไอเดียมันเจิดจริงๆค่ะ
นี่ชุดหมูกระทะ ผมรู้ว่าคุณชอบหมูกระทะ หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งครับ แล้วนั่นอะไร นี่อะไรนี่อะไร อ๋อนี่คือเนื้อหมูกระทะ เอาไป ย่างเตาตะกี้ แล้วเอาเตาถ่านมาให้ โอ้ เอ้ามีกระทะอีก เอาเอาเอา มันมีถ่านลืมซื้อ ยังจะโชว์ซะด้วย
ใช่เตามหาเศรษฐีไหมกวาง
เอ้ย โอ้รุ่นที่กระทรวงพลังงานบอกให้ใช้ใช่ไหม
โอ้แล้วดูสิ
ประหยัดไม่ต้องใช้แก๊ส
มาทั้งเตาหมูไข่ตะเกียบพร้อมเลยค่ะ
เออ และไอ้ที่ห้อยคออะไรพี่แกงเหรอ
โอ้ปลาหมึกแห้งปะ
อ๋อ อุ้ยแบงค์
โอ้โห
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ร้อย
เอ้ยอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้
อันเนี้ยได้อยู่
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ควรค่า
เฮ้ยแบงค์เหรอแบงค์เลยเหรอ
แบงค์แบงค์แบงค์
เหรอ
มาเป็นปีกนกเหรออุ้ยดิฉันเห็นเวลาเขาให้แบบพวกพระเอกลิเกอะ
เออเออเออ
เนาะ
อ๋อ
ต้องแบบนี้แหละคุณผู้ชมรักใครเราต้องใส่เปย์ค่ะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตของพี่หนุ่มวงกะลานะคะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่
อลังการ
Impact Arena เมืองทองธานีเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมของขวัญแปลกๆที่หากันมาให้แบงค์ร้อยเต็มคอเป็นปีกกามเทพ อันนี้หรอ โอ้โห
โอ้
รักจริงนะเนี่ย
โอ้โห
รักจริงรักจังนี่
โอ้ย
มาเป็นปีกเลยค่ะหรือแม้แต่กระทั่งเออดิฉันไม่แน่ใจว่าบ้านพี่หนุ่มเขาซักรีดเองหรือเปล่านะ
ทำไมฮะ
ไม้แขวนเสื้อก็ให้
เฮ้ย
ให้ศิลปินเนี่ยนะ
ให้อ้าวก็เรารักเขาอะ
ให้แบงค์ ให้ไปกดเสื้อเหรอ
เราเราเรา support เขาทุกด้าน
นี่ไงเนี่ย เออเอ้ยมันก็เป็นสิ่งจำเป็นอยู่นะ
ไม่ อ่ะบางทีเสื้อผ้าใส่ในรถไม้แขวนไม่พอทำไงพี่หนุ่มเครียดอะ
เอา
พี่หนุ่มถึงกับเครียดอะคุณผู้ชมมีตะไคร้ด้วยนะมีต้นตะไคร้ใบเตยก็ให้ค่ะแฟนคลับพยายามอธิบายความหมายแบบยาวเลยพี่หนุ่มบอกเอางี้ส่งเมลมาแล้วกัน
อะไรอ่ะ
คือคือตอนนี้กำลังนี่ไง ตะไคร้ใบเตยมาเป็นต้น
เป็นลากเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เราเดากันดูไหมว่าความหมายคืออะไรเขาคงอยากจะให้พี่หนุ่ม
ต้นตะไคร้กับใบเตย มันมีความ
ไม่โดนยุงกัดเฮ้ยอันนั้นมันจะไคร้หอม
เอ้ยแต่ใครไม่เตยเออ
โอ้นี่นี่ความหมายยาวมากพี่หนุ่มก็เลยแซวนะคะนี่แหละคุณผู้ชมเป็นความรักที่เขามีมอบให้กับศิลปินของเขาหลายคนเลยค่ะที่เราเคยเห็นนอกเหนือจากพี่หนุ่มวันก่อนพี่ปัมมี่
เออเออเออ
โอ้โหคนนี้ก็เป็นเจ้าแม่กับการได้ของแปลกกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
มีคนแซวพี่หนุ่มออกคอนเสิร์ตยังไงให้เหมือนจ่ายตลาด
เออเหมือน
เออ
พี่หนุ่มไปใช้
ไปนั่ง
ได้ของ
ชีวิตได้
กินปิ้ง
กลับบ้าน
เลยนะ
ย่างค่ะ
เล่นคอนเสิร์ตเสร็จกินหมูกระทะซักผ้าก็มีไม้แขวนมาให้นั่งนับเงินเสร็จโอ้ได้เลยล่ะ
เออต้มน้ำตะไคร้ <laughs> ค่ะ
เนาะสบายสบายเลย
มิติใหม่จริงให้ของศิลปินนะฮะ